จะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อมีคนที่สามารถขโมยเพชรที่มีน้ำหนักมากกว่า สอง ตัน จากตู้เซฟที่มีความปลอดภัยสูงสุด แถมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงฝีมือของชายชราเพียงคนเดียวเท่านั้น ชายคนนี้ทำได้ยังไง และเขาเอาเพชรไปซ่อนไว้ที่ไหน ติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Flawless เพชรไร้ตำหนิ แผนปล้นไม่มีที่ติ หนังได้เริ่มมาที่ลอร่านะครับนางเอกของเรื่องนี้ หญิงวัยเกษียณที่เธอเนี่ยเคยเป็นถึงพนักงานตำแหน่งสูงของบริษัทค้าเพชรอันดับโลกในยุคปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ โดยในยุคนั้นผู้หญิงที่สามารถขึ้นมาเป็นตำแหน่งใหญ่ๆเหมือนกับผู้ชายได้ มันไม่เคยมีมาก่อน เธอนั้นก็เลยเป็นที่สนใจของนิตยสารฉบับหนึ่งครับ แล้วทางนิตยสารเนี่ยก็เลยส่งคนมาสัมภาษณ์เธอ และเมื่อคนสัมภาษณ์ได้เจอเธอนะครับ เขาก็ให้เธอเนี่ยเล่าเรื่องราวการทำงานเมื่อในอดีต ลอร่าเนี่ยก็เลยหยิบเพชรเม็ดใหญ่มูลค่ามหาศาลขึ้นมา แล้วต่อไปนี้ก็คือเรื่องราวของเธอครับย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะครับ ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ลอร่าเนี่ยทำงานอยู่บริษัทค้าเพชรที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเธอเนี่ยก็ได้เป็นผู้จัดการแผนกหนึ่งของบริษัท ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ได้ทำงานตำแหน่งสูงขนาดนี้ เพราะสังคมในตอนนั้นยังไม่มีการยอมรับผู้หญิงมากเท่าไหร่ครับ และด้วยความที่เธอเนี่ยเป็นคนที่เก่ง แล้วก็ฉลาดมากๆ แถมได้ตำแหน่งสูงระดับเดียวกับผู้ชายอีกด้วย มันทำให้หลายบริษัทเนี่ยมักจะขัดขวางหน้าที่การทำงานเธอครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไป และก็หวังว่าจะได้เลื่อนขั้นต่อไปอีก แต่ว่าตำแหน่งที่เธอได้เล็งไว้ กลับถูกยกให้กับผู้ชายอีกคนนึง ที่เปรียบเสมือนคู่แข่งในการทำงานของเธอนะครับ มันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แต่เธอเนี่ยก็ยังตั้งใจทำงานของเธอต่อไป โดยเธอเนี่ยก็ได้เขียนระบายความรู้สึกไว้ในกระดาษใบหนึ่งด้วย แล้วที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยก็มีพนักงานทำความสะอาดอยู่คนหนึ่งครับ เขามีชื่อว่าฮอป เป็นชายชราที่ดูอัธยาศัยดี แล้วก็ตั้งใจทำงานอย่างมาก ดูไม่น่ามีอะไรน่าสงสัย แล้ววันหนึ่งเนี่ยลอร่าก็ได้เข้ามาทำงาน แล้วเธอก็เห็นนะครับว่ามีคนเนี่ยเขียนเพิ่มลงไปในกระดาษที่เธอเขียน และในนั้นก็มีตั๋วหนังอยู่ใบหนึ่ง เธอนั้นก็เลยสงสัยนะครับว่าใครเป็นคนเขียน ลอร่าก็เลยไปที่โรงหนังตามตั๋วใบนั้น แล้วเธอเนี่ยก็พบกับฮอป ซึ่งฮอปนั่นเองครับที่เป็นคนเขียนลงในกระดาษของเธอ โดยฮอปเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเขารู้เรื่องบางอย่างในบริษัท และบอกว่าเธอกำลังจะถูกไล่ออก เพราะว่าเธอเนี่ยได้เสนอเรื่องบางอย่างกับบริษัทไป และพวกเขาค่อนข้างไม่เห็นด้วย แล้วฮอปเนี่ยก็พูดเหมือนจะชักชวนให้ลอร่าทำอะไรกับเขาสักอย่างนะครับ แต่เธอเนี่ยก็ไม่เชื่อคำพูดเขา แล้วเธอก็ได้ขอตัวกลับจากนั้นในวันต่อมานะครับลอร่าก็ได้ไปที่ทำงาน แล้วเธอเนี่ยก็แอบดูเอกสารของบริษัท เมื่อเธอได้อ่านเอกสารเนี่ยเธอก็เริ่มเชื่อในคำพูดของฮอปขึ้นมาแล้วนะครับว่าเธอนั้นกำลังจะถูกไล่ออก เธอก็เลยนัดกับเรโน คนที่เคยร่วมงานกับเธอเมื่อก่อน และเรโนก็ได้พูดกับเธอเหมือนกันนะครับว่าเธอกำลังจะถูกบริษัทคว่ำบาตรและก็หาทางไล่เธอออก เมื่อเป็นแบบนี้นะครับเธอก็เลยเริ่มคิดมาก แล้ววันต่อมาเนี่ยเธอก็เลยไปหาฮอปที่สนามแข่งม้า แล้วเธอก็ได้เดานะครับว่าฮอปเนี่ยต้องการจะขโมยเพชรจากบริษัทก็เลยชักชวนเธอที่กำลังจะถูกไล่ออกให้มาร่วมด้วยและมันก็ถูกตามนั้นครับฮอปเนี่ยได้บอกนะครับว่าเขาอยากจะมีเงินเอาไว้ใช้ตอนเกษียณและเขาก็ได้อธิบายแผนการที่จะไปเอาเพชรในตู้เซฟอย่างแนบเนียนให้กับลอร่าฟังเพราะว่าเขานั้นต้องไปทำความสะอาดบริเวณนั้นเป็นประจำอยู่แล้วและก็ไม่มีใครจะมาสนใจตัวเขาเป็นเวลากว่าชั่วโมงด้วยซึ่งมันก็เพียงพอที่จะทำให้เขานั้นแอบเข้าไปขโมยเพชรได้และสิ่งที่เขาต้องการให้ลอร่าเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับก็คือการให้เธอเนี่ยเอารหัสตู้เซฟมาให้ได้แล้วที่เหลือเขาจะจัดการเองโดยเขาเนี่ยก็คิดนะครับว่ารหัสตู้เซฟจะต้องอยู่กับโต๊ะทำงานที่บ้านของเจ้าของบริษัทแน่นอนและอีกไม่กี่วันจะมีงานเลี้ยงที่บ้านของเขาและลอร่าก็ถูกรับเชิญด้วยฮอปนั้นก็เลยอยากจะให้เธอเนี่ยแอบเข้าไปเอารหัสตู้เซฟเมื่อลอร่าได้ยินแผนแบบนี้แล้วนะครับเธอก็รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าเธอก็เลยปฏิเสธที่จะเข้าร่วมแผนการกับฮอปแต่ว่าในคืนนั้นเนี่ยเธอก็กลับไปคิดเรื่องนี้และเมื่อถึงวันงานเลี้ยงนะครับลอร่าเนี่ยก็แอบเข้าไปในห้องหนังสือของเจ้าของบริษัทนะครับแล้วก็ไปดูที่โต๊ะทำงานของเขาแต่ว่าเธอก็ไม่พบอะไรแล้วอยู่ๆเนี่ยเจ้าของบริษัทก็ได้เข้ามาในห้องลอร่านั้นก็เลยต้องไปซ่อนตัวครับแล้วเธอก็ได้เห็นนะครับว่าเขากำลังเอาอะไรบางอย่างใส่ไว้ในตู้เซฟเธอนั้นก็เลยใช้กล้องเนี่ยส่องดูรหัสตู้เซฟของเขาและเมื่อเขาออกไปจากห้องนะครับลอร่าเนี่ยก็ได้เปิดตู้เซฟและก็พบกับกระดาษที่จดรหัสตู้เซฟที่เก็บเพชรของบริษัทเอาไว้เธอนั้นก็เลยเก็บกระดาษมาครับแล้วตอนนี้เนี่ยเธอก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะเข้าร่วมแผนการปล้นกับฮอปซึ่งต่อมาเนี่ยเธอก็แอบไปเจอกับฮอปนะครับแล้วก็ให้เขาเนี่ยบอกแผนการเธออย่างละเอียดแต่ก็ยังไม่ทันที่แผนการของพวกเธอจะเริ่มขึ้นเลยครับวันต่อมาเมื่อเธอมาที่บริษัทนะครับเธอก็พบนะครับว่ามีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้ตามบริเวณต่างๆของบริษัทเธอนั้นก็เลยกลับไปบอกฮอปนะครับให้รู้เรื่องนี้ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแผนของพวกเขาจะจบลงแล้วแต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยลอร่าคิดอะไรบางอย่างได้ครับเธอก็เลยบอกฮอปไปนะครับว่าจอมอนิเตอร์เนี่ยมีเวลาเปลี่ยนกล้องเมื่อรวมกล้องทุกตัวจะใช้เวลาประมาณหกสิบวินาทีซึ่งนี่จะเป็นช่วงเวลาที่กล้องเนี่ยไม่สามารถจับภาพได้ซึ่งเมื่อเธอคิดได้แบบนั้นนะครับแผนของพวกเธอเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นโดยฮอปเนี่ยก็เข้าไปทำความสะอาดในช่วงเวลากลางคืนและเมื่อเขาเข้าไปในบริษัทนะครับเขาก็ได้ทำตามแผนที่คุยไว้กับลอร่าโดยเขาก็ได้เริ่มทำความสะอาดไปเรื่อยๆจนถึงชั้นของตู้เซฟและเขานั้นก็จับเวลาที่กล้องจะไม่เห็นเขานะครับแล้วก็รีบเข้าไปที่ตู้เซฟให้ทันโดยลอร่าเนี่ยก็จับเวลาไว้เหมือนกันแล้วเธอเนี่ยก็ช่วยฮอปนะครับด้วยการโทรไปที่เบอร์ของคนดูแลกล้องเพื่อดึงความสนใจจนสุดท้ายเนี่ยฮอปก็ทำได้สำเร็จเขาสามารถเข้าไปในตู้เซฟได้และก็ขโมยเพชรออกมาซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางบริษัทก็ได้รู้นะครับว่าเพชรนั้นถูกขโมยไปและลอร่าก็ถูกเรียกตัวให้ไปดูในตู้เซฟด้วยแต่เมื่อเธอไปถึงตู้เซฟเนี่ยเธอก็พบนะครับว่าเพชรในตู้เนี่ยหายไปทั้งหมดทั้งทั้งที่ตอนแรกเนี่ยฮอปได้บอกเอาไว้นะครับว่าเขาจะเอาออกไปแค่พอใส่ในกระติกน้ำของเขาแค่นั้นซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็สร้างความสับสนและก็วุ่นวายกับพนักงานทุกคนมากนะครับเพราะว่าเพชรเนี่ยมีน้ำหนักรวมแล้วกว่าสองตันซึ่งมันก็ไม่มีทางเลยที่จะขนเพชรทั้งหมดให้หายไปได้โดยที่ไม่มีใครรู้แล้วในตอนนี้เรื่องราวก็ได้กลายเป็นเรื่องใหญ่มากครับเดือดร้อนไปถึงหุ้นส่วนของบริษัททางบริษัทนั้นก็เลยส่งนักสืบเข้ามาช่วยสืบเรื่องนี้โดยนักสืบคนนั้นก็มีชื่อว่าฟินส์แล้วลอร่าเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าฮอปทำได้ยังไง เธอนั้นก็เลยไปถามเขา แต่เขานั้นก็ไม่บอกอะไรนะครับ บอกเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเพชรทั้งหมดอยู่กับเขาเท่านั้นเอง แล้วในตอนนี้ลอร่าก็เริ่มวิตกกังวลมากขึ้น เพราะนี่เป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เธอคิดเอาไว้ เธอนั้นก็เลยกลัวว่าจะถูกจับได้ และนักสืบฟินเนี่ยก็ค่อยๆตามสืบนะครับ โดยการไล่สอบสวนพนักงานกะดึกทุกคน ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีคนคนนึงเข้ามาในบริษัท ซึ่งพวกเขาก็บอกนะครับว่าเป็นตัวแทนมาเพื่อเจรจากับทางบริษัท และเขาก็ได้มอบจดหมายฉบับหนึ่งให้กับเจ้าของ ซึ่งในจดหมายนั้นก็คือจดหมายเรียกค่าไถ่จากคนที่ขโมยเพชรไปนั่นเองครับ ซึ่งคนนั้นก็คือฮอป โดยเขาต้องการให้บริษัทจ่ายเงิน หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เพื่อแลกกับเพชรทั้งหมด และพวกเขาจะมีเวลาเพียงแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง ในการตัดสินใจเรื่องนี้ แถมยังส่งเพชรเม็ดใหญ่ที่มีมูลค่าสูง ที่ได้ชื่อว่าเป็นดาราแห่งแอฟริกาใต้ เพื่อยืนยันนะครับว่าเพชรทั้งหมดอยู่กับเขาจริงๆ มันทำให้เจ้าของบริษัทและคนอื่นๆเนี่ยต่างตกอยู่ในสภาวะตึงเครียดนะครับ และก็ต้องช่วยกันหาทางออกให้เร็วที่สุด โดยหลังจากนั้นเนี่ยลอร่าก็ได้ถูกเรียกตัวไปสอบสวน ซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบคำถามเขาทุกคำถามนะครับ แต่นักสืบเนี่ยก็สังเกตท่าทางของเธอ เหมือนว่าเธอมีอะไรปิดบังอยู่ นักสืบเนี่ยก็เลยสงสัยเธออยู่ในใจนะครับ แถมก่อนที่เขาจะเดินออกไป เขาก็บอกกับลอร่านะครับว่าเขาเห็นเธอเนี่ยคุยกับฮอป ซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยยิ่งวิตกหนักขึ้นไปอีก แล้วจากนั้นเนี่ยลอร่าก็ต้องการจะปกปิดเรื่องนี้นะครับ เธอก็เลยต้องการจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับนักสืบ เพื่อจะตามดูว่าเขานั้นสืบอะไรอยู่บ้าง เผื่อว่าเธอนั้นจะสามารถปิดมันไว้ได้ เธอนั้นก็เลยไปขอหัวหน้าเธอนะครับว่าเธอนั้นอยากจะช่วยเรื่องนี้ และในที่สุดเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปช่วยนักสืบในการสืบเรื่องนี้ ซึ่งนักสืบเนี่ยก็ได้พาเธอลงไปดูชั้นตู้เซฟนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาขุด และก็ทุบรื้อกำแพงทั้งหมด เพื่อหาดูช่องทางการนำเพชรออกไป แล้วเธอเนี่ยก็ได้เจอกับพิมพ์เขียวของบริษัท เธอนั้นก็เลยแอบเก็บมันมาไว้กับตัวเอง และในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสถานการณ์คับขันของบริษัทแล้วนะครับ หุ้นส่วนของบริษัทก็ได้เขียนเช็คให้มูลค่า ห้า ล้านปอนด์เพื่อจะให้ทางบริษัทนำไปซื้อเพชรมาสต็อกไว้ขาย เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะทำให้บริษัทต้องหยุดทำงาน แต่เจ้าของบริษัทก็ได้บอกนะครับว่าเงินแค่นี้มันไม่สามารถช่วยอะไรได้ เขานั้นอยากจะจ่ายเงินค่าไถ่ไป เพื่อที่จะนำเพชรกลับมาให้เร็วที่สุด แต่ว่าหุ้นส่วนเนี่ยกลับไม่ยอมที่จะจ่ายเงินจำนวนนั้น แล้วในตอนนี้เนี่ยนักสืบก็ได้เบาะแสอะไรบางอย่างเพิ่มเติมครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็คิดนะครับว่าคนที่ทำการปล้นเพชรครั้งนี้จะต้องเป็นคนในบริษัทแน่นอน และจะต้องได้รหัสเปิดเซฟมาจากที่บ้านของเจ้าของ เขานั้นก็เลยให้คนเนี่ยไปเก็บลายนิ้วมือที่บ้านของเจ้าของมาครับ เพื่อจะตรวจสอบอีกครั้ง เมื่อลอร่าได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็ตกใจมาก เพราะว่าเธอเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเธอนั้นทิ้งรอยนิ้วมือไว้หรือเปล่า แต่ว่าทางหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยกลับคิดนะครับว่าการปล้นเพชรครั้งนี้เป็นเรื่องทางการเมือง ซึ่งมันก็ทำให้เจ้าของบริษัทเนี่ยโกรธหุ้นส่วนใหญ่มากครับ เพราะเหมือนเขากำลังจะบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงิน โดยโยนความผิดให้เป็นเรื่องทางการเมือง เพราะว่าความจริงแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของหุ้นส่วนใหญ่คนนี้ที่จะต้องจ่ายเงินด้วย เพราะเขาเป็นคนที่ค้ำประกันบริษัทเอาไว้ จากนั้นต่อมาเนี่ยลอร่าก็เริ่มวิตกกังวลกับเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เธอก็เลยไปหาฮอปและก็บอกนะครับว่าสิ่งที่ฮอปทำเนี่ยอาจจะสูญเปล่า เพราะจากที่เธอฟังเรื่องราวมาวันนี้ เธอนั้นคิดว่าพวกบริษัทจะไม่ยอมจ่ายเงินเรียกค่าไถ่แน่ๆ แถมตอนนี้นักสืบก็รู้แล้วว่าฮอปกับเธอนั้นเคยคุยกัน เธอนั้นก็เลยถูกเพ่งเล็งมากเป็นพิเศษ ลอร่าเนี่ยก็เลยบอกไปนะครับว่าเธอจะไปเจรจากับลูกชายเจ้าของบริษัท และให้เขาจ่ายเงิน เพื่อจะได้นำเพชรกลับมา แต่มันก็ติดที่ว่าตอนนี้เนี่ยเธอไม่รู้ว่าเพชรทั้งหมดอยู่ไหน ซึ่งฮอปเองเนี่ยก็ไม่ยอมบอกเพราะว่าเขานั้นก็ต้องการเงินจำนวนเต็มอย่างที่เขาได้เรียกร้องไปลอร่าเนี่ยก็เลยตอบกลับไปนะครับว่างั้นเดี๋ยวเธอจะตามหาเพชรเองซึ่งหลังจากนั้นนักสืบก็ได้มาเก็บลายนิ้วมือและก็ให้ลอร่าเนี่ยไปด้วยและเขาก็ได้ขอให้เธอเนี่ยตามเขาไปเพื่อที่จะไปสอบสวนฮอปเพราะว่าเขานั้นต้องการจะจับผิดทั้งคู่ครับก็เลยทำการสอบสวนฮอปโดยที่ให้เธอนั้นอยู่ด้วยแต่ว่าฮอปเนี่ยก็ปกปิดเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนักสืบก็เลยถามฮอปเรื่องภรรยาที่เสียไปของเขานะครับเพื่อหวังจะจี้ใจดำของฮอปแต่ว่าฮอปเนี่ยก็ไม่แสดงอาการอะไรออกมาเลยครับและในระหว่างนั้นนะครับลูกน้องของนักสืบก็ได้เข้ามาแล้วก็เรียกตัวของฟินไปทำให้การสอบสวนครั้งนี้จบลงและก่อนที่ฮอปจะออกไปนะครับลอร่าเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเขาอีกครั้งเพื่อหวังให้เขาเนี่ยยอมเจรจาจบเรื่องนี้เพราะว่าถ้าหุ้นส่วนใหญ่ไม่ยอมจ่ายเงินมันก็จะทำให้แผนการขโมยเพชรนั้นสูญเปล่าแต่ฮอปนั้นก็ยืนยันนะครับว่าเขาจะไม่ยอมเจรจาถ้าหากว่าทางนั้นไม่ยอมจ่ายเงินตามที่ตกลงเขาก็จะเก็บเพชรเอาไว้ตัดภาพมาที่นักสืบนะครับที่ลูกน้องเขาเรียกไปมันก็เป็นเพราะว่าเขานั้นตรวจลายนิ้วมือที่บ้านของเจ้าของซึ่งมันก็ตรงกับลายนิ้วมือของลอร่าและก็ยังมีภาพที่เห็นว่าเธอนั้นเจอกับฮอปที่สนามแข่งหมาอีกด้วยนักสืบเนี่ยก็เลยค่อนข้างมั่นใจแล้วนะครับว่าลอร่าเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอนจากนั้นเจ้าของบริษัทก็ได้เรียกหุ้นส่วนทุกคนมาประชุมกันนะครับเพื่อจะหาทางออกของเรื่องนี้แล้วในขณะเดียวกันนั้นนักสืบก็ได้ชวนลอร่าออกไปดื่มกับเขาที่บาร์แล้วนักสืบก็รู้ความจริงนะครับว่าเธอเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขานั้นก็เลยบอกให้เธอยอมรับสารภาพแต่ว่าเธอเนี่ยก็ตีซื่อนะครับทำเป็นไม่รู้เรื่องและการพูดคุยของนักสืบกับลอร่าก็ถูกขัดจังหวะอีกครั้งเพราะมีคนเนี่ยเข้ามาแจ้งนักสืบนะครับว่าตอนนี้เจ้าของบริษัทหัวใจวายเสียชีวิตไปแล้วซึ่งตอนที่เจ้าของบริษัทได้เรียกหุ้นส่วนมาประชุมนะครับมันก็มีนักข่าวเนี่ยมาเป็นจำนวนมากทำให้เจ้าของบริษัทเนี่ยเครียดสะสมและสุดท้ายเขาก็หัวใจวายและก็เสียชีวิตไปในที่สุดนักสืบได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบออกมาทันทีครับส่วนลอร่าเนี่ยก็ได้ไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าเธอเนี่ยทั้งเครียดแล้วก็กลัวแต่เธอก็ดันทำเพชรของเธอตกลงไปในอ่างล้างหน้าครับเธอก็เลยต้องเปิดท่อเพื่อจะหยิบเพชรของเธอขึ้นมาและมันก็ทำให้เธอเนี่ยคิดขึ้นมาได้นะครับว่าเพชรที่ถูกขโมยไปอยู่ที่ไหนซึ่งหลังจากนั้นนะครับเธอก็ได้ลงไปที่ท่อระบายน้ำหน้าบริษัทแล้วเธอก็ได้เจอกับฮอปโดยที่จริงแล้วเนี่ยฮอปก็ใช้วิธีการค่อยๆเอาเพชรออกจากตู้เซฟครับและก็ทิ้งมันลงไปในท่อในอ่างล้างหน้าซึ่งนี่ก็คือวิธีการขนเพชรกว่าสองตันที่สามารถทำได้ด้วยชายชราเพียงคนเดียวส่วนเพชรเม็ดใหญ่ที่เขาคืนให้กับบริษัทเขาก็ได้เจอด้วยความบังเอิญครับหลังจากที่เข้าไปดูดซ่วมซึ่งถ้าเก็บมันไว้ก็อาจจะผิดแผนเขานั้นก็เลยส่งคืนให้กับบริษัทไปแล้วฮอปก็ได้เล่าให้ลอร่าฟังนะครับเรื่องภรรยาของเขาว่าตายได้ยังไงภรรยาของเขาเนี่ยตายเพราะโรคมะเร็งครับแต่ว่าในตอนแรกเนี่ยหมอได้บอกนะครับว่าภรรยาของเขาสามารถรักษาได้ฮอปนั้นก็เลยพาเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแต่ประกันเนี่ยก็ดันบอกนะครับว่าจะต้องรอจนกว่าจะถึงคิวถึงจะรักษาที่โรงพยาบาลได้ฮอปนั้นก็เลยฟ้องร้องที่บริษัทประกันครับแต่ว่าทางบริษัทประกันก็บอกนะครับว่าเรื่องของภรรยาเขาไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินมันทำให้ภรรยาของเขาเนี่ยไม่ได้รับการรักษา จนมะเร็งเนี่ยลุกลามไปเกินกว่าจะรักษาได้แล้วเธอก็เสียชีวิตซึ่งหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัทเพชรก็เคยเป็นพนักงานขายประกันในบริษัทประกันนี้มาก่อนโดยในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ขายประกันให้กับโรงพยาบาลทั้งหมดจนเขานั้นร่ำรวยขึ้นมานะครับฮอปนั้นก็เลยแค้นมากและก็ได้วางแผนมาทั้งหมดสิบห้าปีเพื่อที่จะแก้แค้นเขาซึ่งในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เจ้าของบริษัทเพชรได้ตายไปแล้วลูกชายของเขาก็เป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดเองนะครับโดยลูกชายของเขาก็ได้คุยกับหุ้นส่วนอีกคนนึงแล้วก็ได้รู้นะครับว่าหุ้นส่วนใหญ่เป็นคนที่เรียกนักข่าวมาเพื่อที่จะบ่ายเบี่ยงเรื่องการจ่ายเงินแล้วตอนนี้หุ้นส่วนคนอื่นก็พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อจะให้ได้เพชรคืนมาเหลือเพียงแต่หุ้นส่วนใหญ่คนเดียวเท่านั้นมันก็เลยสร้างความกดดันให้กับเขามากแต่ที่จริงแล้วเนี่ยที่เขาไม่จ่ายเงินมันเป็นเพราะเขานั้นมีเงินไม่พอนั่นเองครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยหุ้นส่วนใหญ่เขาก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายนะครับแล้วทางบริษัทก็ตัดสินใจให้เช็คกับตัวแทนของฮอปและทางตัวแทนของฮอปก็ได้ให้กระดาษมาใบหนึ่งและก็บอกนะครับว่ามีที่อยู่ของเพชรในนั้นแต่ว่าเมื่อเปิดออกมาเนี่ยกลับว่างเปล่าครับสร้างความตกใจให้กับทุกคนอย่างมากเพราะว่าเงินนั้นก็จ่ายไปแล้วแต่กลับไม่ได้เพชรคืนมาส่วนในด้านของฮอปเนี่ยเขาก็ได้ดูนาฬิกานะครับว่าครบเวลาที่กำหนดแล้วและเขาก็ได้เงินแล้วด้วยเขาก็เลยเดินจากลอร่าไปลอร่าเนี่ยก็รีบวิ่งไปดูนะครับว่าเพชรอยู่ที่ไหนแล้วเธอเนี่ยก็ได้ขึ้นไปบอกคนอื่นนะครับมันทำให้เธอเนี่ยรอดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยในครั้งนี้และเพชรเม็ดใหญ่นั้นเธอก็ได้เป็นคนเก็บเอาไว้ซึ่งหลังจากนั้นลูกชายของเจ้าของบริษัทก็ได้เข้ามาดูแลต่อนะครับและลอร่าก็ได้ลาออกหลังจากนั้นเพราะว่าเธอถูกปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่งอีกครั้งส่วนฮอปเนี่ยก็หายไปจากชีวิตของลอร่าโดยที่เธอเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเขานั้นไปที่ไหนแต่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งเธอก็ได้ทราบข่าวจากธนาคารประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับว่ามีคนเปิดบัญชีในชื่อของเธอและก็มีเงินในบัญชีกว่าร้อยล้านปอนด์เธอนั้นก็เลยรู้ได้ทันทีนะครับว่าเป็นฝีมือของฮอปแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยลอร่าก็ใช้เงินนี้ไปกับการบริจาคช่วยเหลือผู้คนตลอดชีวิตของเธอเลยนะครับจนมันหมดไปไม่เหลือแม้แต่ปอนด์เดียวแต่ว่าเธอนั้นก็เก็บไว้เพียงแค่เพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวนะครับเป็นที่ระลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นซึ่งในเวลาปัจจุบันเนี่ยลอร่าก็ได้เขียนเล่าทุกอย่างเอาไว้ในหนังสือที่เธอเขียนแล้วแล้วเธอก็ได้ให้หนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวของเธอเล่มนั้นกับคนที่มาสัมภาษณ์แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้บางครั้งเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเสมอไปนะครับแต่เป็นความสุขต่างหากที่เราต้องการในชีวิตเพราะต่อให้มีเงินมากแค่ไหนถ้าเราเนี่ยไม่มีความสุขมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพื่อนๆว่าจริงไหมครับและมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ